สวัสดีครับ ร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับ วันนี้จัดตัว ST-3600 นะครับผมส่งพี่บุญรามนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับผม อีกหนึ่งแท่นนะครับ วันนี้วันที่ 8 นะครับผมวันที่ 8 สิงหา 2563 นะครับ จัดเพิ่มอีกหนึ่งแท่นนะครับผมตัวรุ่นนี้เป็นรุ่นยอดฮิตนะครับผม กำลังขับก็ขับ 18 ได้ข้างละ 2 นะครับ ไม่เลือกกำลังวัตต์นะครับผมได้ทุกรุ่นนะครับ ข้างละ 2 นะครับที่ 4 โอห์มนะครับผม ตัวนี้เป็นของใหม่นะครับของใหม่ที่ร้านนะครับเป็นแบรนด์ของที่ร้านนะครับผม ราคา 16,500 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ จัดส่งพร้อมกล่องเหล็กไม้นะครับผม กล่องเหล็กไม้นะครับผมกันกระแทกนะครับกัน power เสียหายนะครับผม รุ่นนี้รับประกัน 3 ปีนะครับ รับประกันให้ 3 ปีนะครับผมยาวๆนะครับ มีปัญหาส่งมาเคลมได้นะครับผม ลูกค้าเสียเฉพาะค่าขนส่งนะครับ ฟรีค่าไหลค่าแรงนะครับ ใช้อะไหล่เกรด A นะครับผม หม้อแปลงลวดหม้อแปลงเป็นลวดของฮิตาชินะครับแกน S14 นะครับผม ทรานซิสเตอร์ก็ใช้เกรด A นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 3,600นะครับผมเป็นรุ่น ยอดฮิตของที่ร้านนะครับผม ใช้ดีไม่มีปัญหานะครับ การรับประกันก็ยาวๆนะครับผม3 ปีเต็มนะครับ เดี๋ยวผมจะ test เสียงให้นะครับ จะ test เสียงก่อนจัดส่งทุกเครื่องนะครับผม ราคา 16,500 บาทรวมส่งนะครับผม เก็บเงินแบบปลายทางนะครับลูกค้าไม่ต้องโอนเงินนะครับผม โทรมาทิ้งที่อยู่ได้เลยนะครับ ทางร้านจะจัดส่งให้นะครับผม รอไม่เกิน 2-3 วันนะครับจัดส่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าคราวนะครับผมหน้ามิเนียมนะครับสวยงามนะครับผม หน้าทันสมัยนะครับ ตัวนี้ก็ไปอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมอีกหนึ่งแท่นนะครับ ตัวนี้ 1,000 วัตต์ ต่อข้างนะครับผมคูณ2นะครับที่8โอห์มนะครับผม วัตต์เต็มๆนะครับ เป็น power bridge นะครับผม bridge stir นะครับ คลาส AB นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังนะครับผม ข้างหลังก็มีอุปกรณ์ครบนะครับมีขั้วดำแดงมี speakon นะครับผมแยกซ้ายขวานะครับ มีฟิวส์ประกัน AC มีฟิวส์ประกันลำโพงนะครับ ตัวสัญญาณขาเข้าก็จะมี XLR ตัวเมียนะครับผม มีแจ็คโฟน2รู2ตัวนะครับข้างละ2ตัวนะครับผม ไว้ลิงก์กันได้นะครับ ตัวนี้พัดลมระบายความร้อนข้างละ2นะครับผม ข้างละ2ตัวนะครับ สวิตช์ตรงกลางจะเป็นสวิตช์ parallel นะครับผม parallel ก็คือเสียบสัญญาณข้างเดียวนะครับ สัญญาณจะลิงก์มาทางขวาปกตินะครับผม สัญญาณเข้าข้างเดียวนะครับ ถ้ากดปุ่มก็สัญญาณจะลิงก์มา Channel A Channel B นะครับผมจาก Channel A มา Channel B นะครับ ตัวปุ่มตรงกลางนะครับผมเป็นปุ่ม parallel นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้านะครับผมไฟการทำงานของ เครื่องนะครับ วันนี้ถ่ายคนเดียวอาจจะ สั่นๆหน่อยนะครับผมกล้องไม่ค่อยนิ่งนะครับ ไฟแสดงผลการทำงานข้างหน้าก็จะเป็นไฟสี ตองๆนะครับผมไฟสีเขียวนะครับ ไฟสีเขียวฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม ก็คือถ้าเครื่องทำงานปกติไฟจะติดนะครับ ถ้าไฟไม่ติด ก็คือระบบป้องกัน power amp ทำงานนะครับผม ระบบป้องกัน power amp ทำงานนะครับก็คือถ้ามี อะไรผิดปกตินะครับผมหรือสายลำโพงช็อตกันนะครับ ตัว ระบบป้องกันจะทำงานนะครับผมไฟจะดับนะครับ ฝั่ง A ฝั่ง B นะครับผม ถ้าไฟขึ้น ก็ทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะเทสให้ทีละอีกรอบหนึ่งนะครับผม ราคา 16,500 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมลูกค้าโทรมาทิ้งที่อยู่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวทางร้านจะจัดส่งให้นะครับผมรับประกัน3ปีนะครับ เครื่องมีปัญหาส่งมาเคลมฟรีนะครับผม เสียเฉพาะค่าขนส่งนะครับ กำลังขับก็ขับ18ค่าละ2ได้ทุกรุ่นนะครับผมไม่เลือกกำลังขับนะครับไม่เลือกกำลังวัตต์นะครับ แม่เหล็กก้อนเดียวแม่เหล็ก2ก้อนได้หมดนะครับผมค่าละ2นะครับ ตัวนี้ก็หน้าแท่นเป็นหน้าแท่น 2U นะครับผม 2U 2U นะครับลึก22นะครับผม หน้าแท่น สูง 2U นะครับลึก22นิ้วนะครับผม กำลังดีนะครับ เป็นแท่นหม้อแปลงนะครับผมน้ำหนักรวม เฉพาะตัวหม้อแปลงไม่รวมกล่องไม้นะครับน้ำหนัก32กิโลกรัมนะครับผม32กิโลกรัมนะครับ30กิโลกรัมนะครับผมรวมกล่องไม้เป็น32กิโลกรัมนะครับ รวมกล่องไม้เข้าไปก็เป็น32นะครับผมเฉพาะตัวแท่น30นะครับ30กิโลกรัมนะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามก็ได้นะครับผมเป็น power ของใหม่นะครับมีประกันนะครับ ใช้อะไรเกรด A นะครับผม รับประกันยาวๆนะครับ ทางร้านก็มีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับผม หรือว่ามีรับตีเทิร์นทุกรูปแบบนะครับ มีเครื่องเสียงที่ไม่ได้ใช้งานก็มาตีเทิร์นกันได้นะครับผม แลกเปลี่ยนกันใช้นะครับแบ่งปันเพื่อนๆใช้นะครับผม ก็มาแลกตีเทิร์นกันได้นะครับ ให้ราคายุติธรรมนะครับผมตีเทิร์นตามสภาพนะครับ สภาพสวยก็ราคาสูงหน่อยนะครับผม ตัวนี้ก็ไปอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมขอบคุณพี่ บุญรามนะครับ สั่งมาอีกแท่นหนึ่งนะครับผม เอาไปขับโลค่าละ2นะครับรุ่นนี้ขับสบายนะครับผมสะใจนะครับ เป็นแอมบริดสเตอร์นะครับผมแรงแน่นอนนะครับ น้ำหนักเบานะครับผม30กิโลกรัมนะครับ ขับ18แม่เหล็กก้อนเดียวแม่เหล็ก2ก้อนนะครับผมได้หมดนะครับ ไว้4นิ้วนะครับผม ราคา ก็จับต้องได้นะครับผมใช้อะไรเกรด A นะครับ หม้อแปลงเกรดอุตสาหกรรมฮิตาชินะครับผมของแท้นะครับ ทรานซิสเตอร์ก็ใช้ของเกรด A นะครับผม ทนความร้อนสูงนะครับ ใช้พัดลมข้างละ2นะครับผมระบายความร้อนนะครับ เผื่อเล่นยาวๆนะครับผมอัดต่อเนื่องได้สบายนะครับ 3-4 ชั่วโมงนะครับผม วันนี้ถ่ายคนเดียวนะครับ กล่องอาจจะ แกว่งไปแกว่งมานิดนึงนะครับผม ก็พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามกันนะครับ ทางร้านก็มีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับผม หรือว่าจะแลกตี turn กันได้นะครับ มีเครื่องที่ไม่ได้ใช้งานก็มาตี turn กันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
กัน ขอบคุณที่ยังบ่ลืมในสัญญา
เปิดนานไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ